คุณยายคะ อันนี้คือวิธีการทำอะไรคะ
ทำห้ามจริงครับ
หม้อ
อะไรนะคะ
โลนเมารอขนมโบราณ
ขนมโบราณ
จ้า
ถ้าอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นภาษามอญนี่ใช้คำว่าอะไรอะคะ
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์คือขนมภาษามอญที่เรียกอาจารย์
อาจารย์
ถ้าเกิดว่าภาษาไทยก็คือทอดฟัก
ทอดฟัก
อ๋อ แล้วมีวัตถุอะไรมั่งที่เราใช้ทอดนะคะ คุณยาย
ฮะ
เราใส่อะไรเข้าไปบ้าง
แป้งขมิ้น
ค่ะ แป้งอะไรคะ
ทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบ
สองอย่างแป้ง
ค่ะ นี่นะคะ ก็วิธีทอดฟักนะคะ แสดงว่า อันนี้เป็นอาหารวิถีถิ่นด้วยของเราที่ทำมากันยาวนานแล้วนะคะ
ใช่
อ๋อ แล้วอันนี้คือขนมอะไรคะคุณพี่
ขนมแกว่งกักตัว
อ๋อขนมแป้งข้าวตั้ว
แกว่งกักตัวแกว่งกักตัว
เราใช้วิธีอะไรมั่งวิธีทำมีส่วนผสมอะไรมั่ง
แป้งข้าวเหนียว
ค่ะ
มีอะไร
ค่ะ
สีน้ำตาล
อ๋อแล้วเราก็มาทอดแล้วก็มาจิ้มน้ำตาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อนี่ค่ะ ขนม โอ้น่าทานมากเลยหรือคล้ายๆโดนัทนะคะ
คล้ายๆโดนัทและนี่ก็บอกโดนัทหมู
อ๋ออันนี้คือโดนัทมอนอ๋อนี่นะคะโอ้โห ก็เป็นอาหารวิถีถิ่นนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ก็ถือว่าเป็น วิถีการกิน วิถีวัฒนธรรมการกินของชาวมอญที่วัดพุตะเคียนนะคะอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เก๊กลาอะไรจ๊ะ ก็เข้าก็ตาตายเฮีย ตาจะเลี้ยงกลับ เดี๋ยวจ้าไปเจอหรือตาไปเจอ
นี่นะคะคุณยายเขาก็จะทำสีเหลืองๆนี่ก็เป็นขมิ้นนะคะ สีสวยสีจากธรรมชาติเลยนะคะ ปกติคุณยายทำขายด้วยไหมคะ
ทำขาย
อ๋อทำขายอยู่ที่ไหนคะคุณยาย
ที่ โรงแรม
อ๋อที่โรงแรมใกล้ๆเนี่ยนะคะ
จ้า
โรงแรมอะไรคะ
กาแฟ
มากาแฟ
อ๋อค่ะ ก็ทำขายอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ นี่ฟักนะคะ หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่า เอ๊ะ ปกติเขาเคยเห็นฟักเนี่ยทำกับข้าวอย่างเดียวแต่ วันนี้นะคะ ท่านจะได้เห็นว่าเขานำฟักนั้นมาทำขนมนะคะ โอ้นี่ค่ะน่าทานมากเลยแล้วก็เตานี่โอ้เราใช้เตาถ่านด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเราไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะคะ นี่แหละนะคะ เป็นวิถีวัฒนธรรมการกินที่แบบว่าสมัยดั้งเดิมโบราณโบราณเลยนะคะ
เตาแก๊สนี่ไม่ไหว
อ๋อเตาแก๊สไม่ไหว
ไม่ไหว
แล้วก็ความอร่อยนี้เขาบอกว่ามันจะแตกต่างกันด้วย
จ้ะ
เตาถ่านนี่จะอร่อยใช่ไหมคุณยาย
มันสุกดี
อ๋อมันสุกดีด้วยอ๋อ นี่แหละค่ะ ก็คือ ขนม นะคะอันนี้แหละ แต่ท่านถ้าเกิดว่า แวะเวียน มาเที่ยวมาชมมาอุดหนุนคุณยายเขาได้นะคะ ช่วงนี้ก็มีงานนะคะ ที่วัดพุตะเคียน2วันนะคะ งานผลไม้วันที่ 22 ถึง 23 สิงหาคมนะคะ แวะเวียนมาเที่ยวกันได้ก็จะเห็นคุณยาย แล้วพรุ่งนี้คุณยายยังทำอีกวันหนึ่งหรือเปล่าคะ
จ้า
อ๋อทำ2วันเลยนะคะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ หลายๆท่านที่มาติดตามคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ